ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมโฟกวุฒิพัฒน์นะครับ วันนี้จะพามาชม บ้านนะครับ ก็คือจะขายแหละครับ <laughs> ไม่ได้พามาชมหรอก แต่จะบรรยายรายละเอียดนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับ เป็นลักษณะบ้านโรงนานะครับ เหมาะเป็นบ้านสวน ติดถนนคอนกรีตนะครับ ไฟฟ้าพร้อมนะครับ แล้วก็ภายในแปลงเนี่ยมี บ่อนะครับ เป็นบ่อบาดาลพร้อม ขนาดบ่อขนาดสองนิ้วนะครับ ลึกสิบเก้าวานะครับ นี่คือ location หน้าแปลงนะครับ สำหรับที่แปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยาวนะครับ หมู่ที่ห้า ตำบลเกาะตาเลี้ยง อำเภอศรีสำโรง สุโขทัยนะครับ ที่ดินเป็นโฉนด ครุฑแดงนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่เก้าสิบสองตารางวานะครับ ก็ลักษณะเป็นบ้านกลางสวนกลางทุ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ไกลชุมชนเกินไปนะครับ ก็คืออยู่ในชุมชนนั่นแหละครับ สำหรับถนนคอนกรีตเนี่ยเข้ามาจาก ถนนสี่เลนนะครับ เส้น ศรีสำโรงนะครับ เข้ามาเพียงประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะภายในบ้านนะครับ เป็นลักษณะเหมือนบ้านกลางสวนกลางทุ่งนะครับ เอาไว้เป็นบ้านสวนโฮมสเตย์ได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นห้องโถงอเนกประสงค์หน้าบ้านนะครับ จะมีจะใช้เป็น ที่กับข้าวห้องนั่งเล่นก็ได้ครับ แล้วก็มีห้องเก็บของนะครับ ห้องอเนกประสงค์ สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นห้อง ห้องเก็บของนะครับ เป็นบ้านสวนกลางทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นส่วนห้องครัวนะครับ เอาไว้ทำกับข้าวทำอาหารได้นะครับ แล้วก็มีเป็นห้องนอน เป็นบ้านน็อกดาวน์ อยู่ข้างบนนะครับจำนวนหนึ่งหลัง ลักษณะบ้านนะครับ ก็ เหมาะเป็นบ้านกลางสวนนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะห้องนอนมีหน้าต่างนะครับ เป็นโรงฟาร์ม แล้วก็มีห้องน้ำ นะครับ บรรยากาศก็โล่งโปร่งสบายครับ อากาศเย็นมากลมพัดตลอดเลยนะครับ ไม่ร้อน บริเวณรอบบ้านนะครับ ก็ร่มรื่นสะอาดนะครับ มีการจัดสวน มีสนามหญ้า ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้นี่ผมชอบมากเลยครับ มีบ่อปลา ขนาดสองคูณหกเมตรนะครับ เป็นมุมเอาไว้พักผ่อนยามเย็น ชิลๆได้เลยนะครับ โอ้โห มุมนี้ร่มรื่นมาก ในบ่อก็จะมีปลานิล ลึกนะครับ ตรงนี้เห็นอย่างนี้ลึกนะครับ ลึกสองเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อบาดาล อ่า บ่อขนาดสองนิ้ว ครับ กว้าง ลึกสิบเก้าวา นี้ถ่ายจาก ในแปลงเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อบาดาลนะครับ ท่อขนาดสองนิ้ว โอ้โห น้ำใสมากครับ แรงมาก บ่อตัวนี้นี่เก็บน้ำอยู่ไหมครับพี่ อันนี้เป็นพี่เจ้าของบ้านนะครับ
อยู่ครับ
<laughs> อืม เลี้ยงปลาลงปลาอะไรไว้บ้างครับพี่
ปลานิลปลาทับทิม
บ่อตรงนี้
ปลาตะเพียนครับ
อ๋อ โตเนาะ ถ้าเลี้ยงในบ่อดินนี่มันจะโต
โตครับ
อืม
แล้วก็หอยขม
มีหอยขมด้วยนะครับ ชอบมากนะครับ มุมนี้สำหรับผม แล้วก็ในแปลงที่ดินนะครับ มี มีไม้ผลแล้วก็มีพืชหลายชนิดนะครับ อันนี้หลักๆก็จะเป็นไผ่ซางหม่นนะครับ หน่อนี่กินได้แล้วนะครับ ไผ่ซองซางหม่นก็ปลูกตั้งแต่พร้อมสร้างบ้านเลยนะครับ อายุประมาณสองปี กินหน่อได้แล้วนะครับ ไผ่ซางหม่น ก็มีสวนดอกไม้นะครับ ข้างหลัง สวยงามนะครับ เป็นสนามหญ้าทำเป็น แปลงผักสวนครัวนะครับ แล้วก็แนวรั้วเนี่ยเรา มีตะไคร้ด้วยนะครับ นู่นฝั่งโน้นเอาไว้กินได้ แล้วก็มีไผ่นะครับ ไผ่เป็นแนวรั้ว ก็เป็นมุมผักสวนครัวนะครับ เหมาะแก่การทำบ้านสวนมากเลยนะครับ แปลงนี้ บรรยากาศดีเงียบสงบครับ แต่ก็ไม่เปี่ยวจนเกินไปครับ อยู่ในชุมชนนี่แหละครับ ขายยกแปลงนะครับ ในราคาเพียง หกแสนบาทนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ เหมาะซื้อเก็บไว้จริงๆครับ เป็นบ้านน็อกดาวน์ แค่บ้านน็อกดาวน์นี่ก็สร้างไปเท่าไหร่นะพี่ สองแสน หมดไปสองแสนกว่าบาทเนาะ ยังไม่รวมค่าปงค่าปูนนะครับ โครงหลงโครงเหล็กนะครับ เป็นบ้านกลางสวนกลางทุ่งได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยกับผมได้นะครับ ผมโฟล์ควุฒิพัฒน์นะครับ หรือจะนัดชมบ้านได้เลยนะครับ บ้านในสวยบรรยากาศดีอย่างนี้นะครับ จะทักเฟซเข้ามาหรือจะโทรมาที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม สาม เก้า สาม สอง นะครับ ได้หมดเลยนะครับบ่อปลานะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ